สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สิพามาเบิ่งสวนผักพี่เมื่อกี้นี่เก็บผักตำลึงไปจ้ะพี่น้อง <laughs> เก็บผักตำลึงทางเทิงนี่กองได้หอบักใหญ่แล้วอยู่ในบ้านเดี๋ยวสิไปตัดนี่ค่ะ ดึงลงมาเพราะว่ามันปีนขึ้นไปข้างเทิงเนาะปีนขึ้นไป <coughs> ก็เลยได้หอบักใหญ่เลยแล้วก็สิพามาเบิ่งผักเพิ่นมีผักกะเพราให้พี่น้อง ผักกะเพรา นี่กะเพราสิบอกเลยว่ากะเพรานี่เกิดมาจากไหน ด้วยวิธีอะไร พี่เพิ่นนั่นตัดยอดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้โหลมพายุกำลังมาจ้ะพี่น้อง อันตัดยอดออกแล้วก็มาปัก เพิ่นตัดยอดปักเอาเลยเนี่ย เนี่ยปะตัดยอดแล้วก็เอามาปักใบบัวบก เนี่ยจ้ะมื้อนั้นมาเพิ่นเพิ่งปักมื้อนี้กลับมามันติดแล้วอาทิตย์หนึ่งติดแล้วสดชื่นแล้วสดชื่นแล้วแข็งเด้งเลย โอ้เก่งขนาดอ่ะ ติดแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้ก็สิมาเบิ่งใบบัวบกเลยจ้ะพี่น้อง ใบบัวบก ดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปักแล้วก็เสียบคือกันเนี่ยนะใบบัวบก เต็มกระถางเลย อันนี้ผักสะระแหน่ นี่ค่ะ อัญชันจ้ะพี่น้อง อัญชัน อัญชันเนาะเอาไปเฮ็ดอย่างดีเนาะงามเด้ดอกอัญชัน ก็ดอกจำปีจำปา ต้นจำปีจำปา แล้วก็มีไอ้เนี่ยค่ะตำลึง ขึ้นไปข้างเทิงพุ่นนะพี่น้องยอดอยู่ข้างเทิงพุ่นนะยอด แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ค่ะเถาใหญ่มันเพิ่งเก็บไปจ้ะพี่น้อง เพิ่งเก็บไป อันนี้บักเขือบักเขือจ้ะเก็บบักเขือไปใส่ส้มตำก่อนบ่ได้ขอเด็ดโหลดเอ้ยมีสองหน่วยพอตอนนี้สามหน่วยเมื่อนั้นมาเพิ่นก็ว่าอยู่มันบ่ทันได้อันนี้บอกว่าทันนะโอ้เออเด็ดยากนะนี่จ้ะอันนี้ก็ชะอม ชะอมจ้ะพี่น้องผักชะอม สาวบุรีรัมย์กินแล้วเวียนหัว <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะพี่น้องกำลังเป็นดอกเขาเนี่ยมะเขือพวงจ้ะพี่น้องมะเขือพวง ก็มีกล้วยน้ำว้าต้นหนึ่งที่สาวบุรีรัมย์ทิ้งไว้ให้เพิ่นเอามาปลูกพอดีเพื่อนเอามา เพื่อนให้มาเราสาวบุรีรัมย์ใหญ่บ้าน ก็เลยเอามาให้พี่เพิ่นปลูกไว้ เพราะว่าบ้านสาวบุรีรัมย์คงปลูกบ่ได้บ่เกิดบ้านใหม่เมืองใหม่นะอันนี้กับบักชะมะลุมจ้ะพี่น้องสาวบุรีรัมย์ปลูกไว้เป็นหน่วยพุ่นเด้ อันเก่าอยู่บ้านหลังเก่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นนี่แหละ แต่สาวบุรีรัมย์ย้ายแล้วขายแล้ว ตำลึงเดี๋ยวพี่น้องตำลึงเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวสิพาไปเด็ดตำลึงกันเด้อบัดนี้ เด็ด มีฮอทดอกกันนี่นะพี่น้อง ดอกไม้ไทยค่ะ ตะไคร้ค่ะ บักเขือพวงเพิ่นนะอันนี้เพิ่นว่าบักเขือพวงไร้หนาม เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบักเขือพวงไร้หนามมา มีฝรั่งเลยค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ลงดินนะ ที่เพิ่นน้อยเนาะเพิ่นก็ปลูกนี่ แมงลัก กะเพราแดงอิหยังอยู่พุ่น โอ้ยหมาใครหมาเรามาขี้ <laughs> ยังไม่ได้เก็บขี้หมาเลย โอเคค่ะเดี๋ยวคุณอาดอกเต็มเลยมะเขือพวง เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์พาไปเด็ดไอ้ ตำลึงจ้ะพี่เนี่ย พี่น้องไอ้ไปเด็ดกับตำลึงกันเนาะแบบนี้เนาะไป มันจะพี่น้องผักตำลึง หอบเบลอเธอเลยเนาะ <laughs> ดึงอันนี้กินได้หมดเนาะพี่เจกินได้อันนี้กินได้ด้วยพี่น้องนี่เนี่ยใบมันเนี่ยบ่แก่แต่ว่ากินได้อยู่มันยังอ่อนลวกจิ้มแซ่บ <laughs> นี่ บ่ได้มันไม่ได้แก่แบบเขียวแก่ไงพี่เจมันยังสีมันยังอ่อนมันยังกินได้อยู่ ถ้าลวกจิ้มน้ำพริกอ่ะพอกินได้อยู่เดี๋ยวสิเด็ดได้ปะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวห่อปักใหญ่เลยอยู่อเมริกาก็ได้กินผักตำลึง มะเขือพวงได้ซ้ำนี้ <laughs> เก็บดูโผดใหญ่บ่ทัน <laughs> เด็ดตำลึง เนี่ยกินได้หมดแหละ
ถ่าย ถ่ายเย็นเหมือนมาถ่ายที่ เดี๋ยวเอา
พี่น้องเด็ดไปเด็ดมาเด็ดจนแล้วลืมทายให้เบิ่งแล้วพี่น้องได้เต็มถ้วย กะละมังอะ เอาไปอัน ต้มกินน้ำพริกพี่น้องอู้เบิ่งนี่ นี่จ้ะยอด <laughs> ข้างเทิงจังซี่แหละพี่น้องอู้เสียดายหลาย เสียดายค่ะนี่ค่ะ สิต้มจิ้มน้ำพริกหรือว่าแกงเลียงเนาะแซ่บ แต่ว่าอันนี้ จะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกันเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย บ่ได้บ่มีหมูบ่ได้ซื้อหมูสับมาพี่เพิ่นบอก แต่ว่าสาวบุรีรัมย์เฮ็ดบ่เป็น <laughs> เบิ่งนะเสียดายมัน เก็บมาบ่มีหม้องให้กินมีแต่ยอด เก็บ มาเด็ดเอาใบมันน่าจะดึงลงมาเพราะว่ามันปีนขึ้นไปสูงโพด มาหน่อยแล่นออกไปเฮาอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็สิเฮ็ดขนมจีนกัน ขนมจีนน้ำยาจีนกันเด้อจ้ะ ได้ พี่น้องต้ม พริกอ้าวยังไม่ได้ใส่หอมกระเทียมเลยชโนครับชโนครับ ขอดูหน่อยโอ้ยสโนสุดหล่อ
ไม่รับโทรศัพท์
โมโจ้หลบเหรอครับ ขนมกินน้ำยา มาจ้าพี่น้องกินนมกินน้ำยาไก่
โอเคโอเคโอเค ลีโอเกือบตายแล้วไหมล่ะไอ้ไม่ใช่ลีโอไอ้โอตายแล้วลูก ก็จะไม่อยู่ไอ้ตัวเสียงดังเนี่ยอยู่ คนอื่นไม่ดังหรอก
<laughs> ลูกเยอะ
โนคนเดียวแหละ
โอ้ดูสิคะสีสัน สีสัน น้ำกินนมยาไก่จ้ะ เอ้ยน้ำกินขนมยาเอ้ยขนมยา พู <laughs> ดภาษาอะไรวะเนี่ย ขนมกินน้ำยา <laughs> พูด ติดภาษากับหน้ากับหน้ากับหลังอะ
ก็จะซื้ออะไรนะ
ติดพี่มนต์มะเนี่ย
ยาวว่า ซื้อไอ้ แกชอบกินตีนไก่ต้มยำเอาไปให้
เออต้มแซ่บต้มแซ่บสุดยอดเลย
ต้มแซ่บเออ
ใช่ใช่พี่
ซื้อไก่สักแผ่นต้ม
อร่อยพี่ติ๊กตำต้มวันนั้นอร่อยมาก
กินอยู่แล้วต้ม
วันนี้สีสันดูพี่น้องเอ้ยแดงแจ๋เลยอ่ะ
เนี่ย เราทำข้าวมันไก่มันก็ต้องมีน้ำซุปใช่ไหมล่ะ
อืม
พี่ก็ซื้อไอ้
จ้าพี่น้องอันน้ำกินน้ำยาเสร็จแล้วค่ะเด้อบัดนี้เด้อ สุดยอดเลยจ้ะนี่น้ำยาไก่แต่แถมลูกชิ้นปลา <laughs> เขาเรียกไอ้ เนี่ยจ้ะน้ำยาไก่ อู้สีสัน
ไม่ได้ไปปล่อยไว้ในกระถางใหญ่
มาจ้าขนมจีนส้มตำ ส้มตำเสร็จแล้วอีกแล้วกินแต่ส้มตำเนี่ย ผัก มีเงาะด้วย โลละ60 บาทเนาะโลละ60 บาท เฮ้ยแต่โลพี่เจโลบ้านเรากับไอ้พาวเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า เออ กิโลหนึ่งเท่ากับ2 พาว
อ๋อกิโลหนึ่งเท่ากับ2 พาวอันนี้พาวหนึ่งก็ครึ่งโลน่ะสิ
อือฮึ
โอ้ครึ่งโลครึ่งโล60 บาท แพงไหมเนี่ย แพงดี
อย่าไปคิดเลยถ้าขึ้นเครื่องไปกินแพงกว่าไหมล่ะ
<laughs> ก็ขึ้นเครื่องเออใช่ไหม <laughs> ขึ้นเครื่องไปกินแพงกว่า
ห้ามคิด
<laughs>